สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วก็สำหรับคลิปนี้เราจะพามาไกด์ตัวของ Kachina กัน ก็จะเป็นตัวละครโลลิธาตุหินสี่ดาวด้วย แถมตัวของน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครแจกฟรีใน patch ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะฮะทุกคนเนี่ยเมื่อได้เรื่องจบแล้วก็จะสามารถได้รับไปเลยตัวของ Kachina หนึ่งตัวละครด้วยกัน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันฮะตัวของ Kachina สกิลความสามารถทำอะไรได้ มีแนวทางการปั้นการจัดทีมให้กับเพื่อนๆด้วย เอาเป็นว่าคลิปนี้คลิปเดียวครบจบเหมือนเดิมอย่างแน่นอนเนาะแล้วก่อนไปชมกันฮะยังไงก็ขอฝากกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อแรงใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ไปชมกันได้เลยนะฮะสำหรับอย่างแรกเรามาดูกันที่ข้อมูลพื้นฐานของตัวน้อง Kachina กัน ก็จะมาเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุหินเนาะแล้วก็ตัวของน้องเนี่ยจะใช้อาวุธเป็นทางด้านของหอกนั่นเอง แล้วก็ขวามือตรงนี้เช่นเคยเลยเป็นค่า stat อัพตันแล้วที่เลเวลเก้าสิบเนาะมีเลือดอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า พลังโจมตี สองร้อยสิบเจ็ด แล้วก็พลังป้องกัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง รวมถึงฮะตัวละครตัวนี้มีการเติบโตเป็นโบนัสเสียหายธาตุหินด้วยอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนเดิมฮะของเลื่อนขั้นกับของอัพพรสวรรค์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะต้องไปฟาร์มเอาใหม่เลยที่ ห้าจุดศูนย์ เมืองเน็ตแลนด์นั่นเองนะฮะในส่วนต่อมานะฮะผมจะพามาดูกันที่ความสามารถและก็สกิลของตัวน้อง Kachina กัน เริ่มดูกันที่การโจมตีปกติเลย การโจมตีปกติของตัว Kachina นะฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยเป็นการโจมตีต่อเนื่องอยู่ที่ สี่ ครั้งเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะข้ามการโจมตีปกติไปเลย มาดูกันที่สกิลธาตุฮะสกิลธาตุจะมีการกดใช้อยู่ที่ สอง แบบฮะเป็นการกดแตะแล้วการกดค้าง ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถปล่อยตัวของลูกข่างสะเทือนฟ้าไว้ในสนามได้ และก็สามารถขึ้นฮะไปขี่ตัวของลูกข่างได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เราสามารถขึ้นหรือว่าลงลูกข่างได้ตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ลูกข่างสะเทือนฟ้าเนี่ยมันจะถูกนับเป็นสิ่งปลูกสร้างธาตุหิน รวมไปถึงมันจะมีได้แค่อันเดียวในสนามด้วย แล้วก็เมื่อเราสลับตัวออกนอกสนามฮะ ลูกข่างเนี่ยก็ยังคงอยู่ในสนาม ใช้เป็นการทิ้งสกิล damage นอกสนามได้เหมือนกันฮะและก็ต่อมามาดูกันที่ความสามารถฮะ เมื่อเรากดใช้งานสกิลแล้ว ตัวของ Kachina เนี่ยจะได้รับฮะพรวิญญาณราตรีอยู่ที่ หกสิบ หน่วย ซึ่งพรวิญญาณราตรีตรงนี้ฮะ การกระทำต่างๆของลูกข่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกข่างโจมตี หรือว่าขึ้นไปขี่ลูกข่างทำอะไรก็ตามฮะทุก action เลยของลูกข่างเนี่ยมันจะมีการใช้ตัวของค่าพรวิญญาณราตรีของตัว Kachina ด้วย ซึ่งตัวของลูกข่างนะฮะก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย อย่างเช่นฮะเราจะทิ้งเอาไว้ในสนามมันก็ทำการโจมตีอย่างอิสระฮะ หรือว่าเราจะสามารถกดใช้งานสกิลธาตุอีกหนึ่งครั้ง เพื่อขึ้นไปขี่ตัวของลูกข่างสะเทือนฟ้า อันนี้ก็สามารถทำได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยลูกข่างเอาไว้โดยที่ไม่ได้ขี่เนี่ย มันจะมีการใช้ damage เนาะทำการกระแทกพื้นเป็นระยะระยะ สร้างเป็นความเสียหายธาตุหินวงกว้างนะฮะ ซึ่งตรงนี้ จะใช้ตัวคูณตามพลังป้องกันของตัว Kachina เอง หรือว่าเราฮะสามารถขึ้นไปขี่บนตัวลูกข่างฮะสามารถควบคุมได้ฮะมีการควบคุมเคลื่อนที่ได้ ปีนป่ายได้ ปีนกำแพงได้ใช้ขุดแร่ได้ใช้ตีมอนได้นะฮะซึ่งเวลาตีมอนก็จะเป็นการกระแทกพื้น สร้างความเสียหายธาตุหินวงกว้างเหมือนกัน แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลฮะทุก action เลยจะมีการใช้ตัวของค่าวิญญาณราตรีของตัว Kachina ลดลงด้วย แล้วก็ตัวคูณทั้งหมดนะฮะจะตามค่าพลังป้องกันเหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็ตัวคูณตรงนี้ ถือว่าตัวคูณเนี่ยไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวคูณตอนที่เราขี่เนี่ยตัวคูณจะแรงมากกว่าที่ทิ้งเอาไว้เฉยๆเนาะแล้วก็ค่าวินาทีอยู่ที่ หกสิบ หน่วย แล้วก็ skill นี้จะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะฮะ แล้วก็ถัดมาผมพามาดูกันที่ skill ulti หรือว่าท่าไม้ตายนะฮะเมื่อเรากดใช้งานท่าไม้ตายแล้วจะเป็นการกระแทกพื้น สร้างความเสียหายธาตุหินเป็นวงกว้าง ตัวคูณก็เหมือนเดิมฮะตามค่าพลังป้องกันของตัว Kachina เอง แล้วก็ตรงนี้จะมีการสร้างพื้นที่หรือว่าสร้าง area เอาไว้ฮะซึ่งในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มระยะการโจมตีของตัวลูกข่างฮะแล้วก็รวมไปถึงความเร็วในการเคลื่อนที่เวลาเราเนี่ยขี่ลูกข่างด้วยเฉพาะใน area นี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดท่าไม้ตายและลูกข่างมันอยู่ไกลเนี่ยมันจะทำการ warp มาอยู่ที่ข้างตัวละครของเราเองเลยด้วย ซึ่งตัวคูณท่าไม้ตายถือว่าค่อนข้างเยอะเลยเวลสิบเนี่ยอยู่ที่ราวๆเกือบเกือบ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาของพื้นที่อยู่ที่ สิบสอง วิ cooldown ท่าไม้ตายฮะ สิบแปด วินาทีแล้วก็พลังงานธาตุใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบ หน่วยกันเลยทีเดียว และก็ในส่วนถัดมาผมพามาดูกันที่ Passive Skill ของตัว Kachina บ้างนะฮะเริ่มดูกันที่ส่วนแรกเนาะส่วนแรกนี่เป็น Passive ที่เอาไว้สำรวจโลกเดิน map ฮะเป็น mechanic เฉพาะของเมืองเนตแลนด์ด้วยเวลาไปเก็บหรือว่าไป action ตัวของ puzzle ต่างๆฮะจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยไว้ใช้ในด้านของเมืองเนตแลนด์ฮะและก็ทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดว่าเราทำการใช้หรือว่าทำการขี่ลูกข่างสะเทือนฟ้าในขณะที่ปีนเขาของเมืองเนตแลนด์นะฮะจะมีการใช้พลังกายลดลงด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เป็นสายเดินโลกเดิน map สายปีนป่ายไต่เขาเนี่ยขี่ลูกข่างก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงฮะในเมืองเนตแลนด์จะมีการแสดงของหายากด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราฮะไปเก็บของหายากจำพวกนั้น เราจะได้ฟื้นฟูพลังกายด้วยอีก ยี่สิบ หน่วยฮะเรียกว่าวิ่งโลกวิ่ง world สบายๆแน่นอนเนาะและก็ถัดมานะฮะมาดูพรสวรรค์ที่ช่วยในการต่อสู้กันบ้างฮะเมื่อมีตัวละครในทีมทำให้เกิดตัวของวิญญาณราตรีปะทุตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มฮะโบนัสเสียหายธาตุหินของตัว Kachina ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาที แล้วก็อีกอันนึงฮะความเสียหายของลูกข่างสะเทือนฟ้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังป้องกันตัวของ Kachina เองเนาะโดยภาพรวมนะฮะตัวของ Kachina เนี่ยจะเป็นการใช้งานตัวของ skill ธาตุเนาะวางลูกข่างเอาไว้ทำ damage ได้จากนอกสนามด้วย หรือว่าเราเนี่ยจะขึ้นไปขี่ลูกข่างเองทำ damage ก็ได้แล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยใช้ทำ damage burst หนึ่งครั้ง แล้วก็จะมี buff เรื่องของระยะการโจมตีของลูกข่างด้วย ก็สามารถฮะใช้ไม่ตายใช้ skill ไว้สลับตัวออกฮะไปเล่นตัวละครอื่น ตัวของลูกข่างก็ทำ damage นอกสนามแบบนี้ก็ สามารถทำได้หรือว่าใครเป็นสายเดิน map เนาะใช้ลูกข่างในการขี่ฮะตีมอนกิกกี้ธรรมดาปีนคงปีนเขาเคลื่อนที่หรือว่าขุดแร่อันนี้ก็สามารถทำได้แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเหมือนกันเนาะแล้วก็สำหรับต่อไปผมพามาดูกันที่กลุ่มดาวของตัวน้อง Kachina กันเลยว่าจะมีกลุ่มดาวไหนน่าสนใจกลุ่มดาวไหนน่าเก็บเอาไว้กันบ้างฮะเริ่มดูกันที่ ซี หนึ่ง เนาะ ซี หนึ่ง เนี่ยเมื่อตัวของ Kachina ทำการขี่หรือว่าลงจากตัวของลูกข่างสะเทือนฟ้านะฮะก็จะรับตัวของผลึกที่เกิดจากการตกผลึกเนาะบริเวณใกล้เคียงด้วยแล้วก็เมื่อมีตัวละครได้รับผลึกนะฮะจะมีการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวของ Kachina ด้วยสามหน่วยก็เกิดขึ้นในหนึ่งครั้งทุกห้าวินาทีซึ่ง ซี หนึ่ง เนี่ยจะช่วยเรื่องของพลังงานให้กับ Kachina ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวของ Kachina เนี่ยจะมีการใช้พลังงานเจ็ดสิบหน่วยถือว่า ซี หนึ่ง เนี่ยช่วยได้ค่อนข้างโอเคเลยฮะถัดมาที่ ซี สอง เมื่อตัวของ Kachina ทำการปล่อยท่าไม่ตายจะมีการฟื้นฟูฮะค่าวิญญาณราตรียี่สิบหน่วยด้วยกันและถ้าเกิดว่าไม่มีลูกข่างในสนามเนี่ยก็จะเข้าสู่ฐานะพรวิญญาณราตรีทันทีเลยพร้อมกับเรียกตัวของลูกข่างออกมาเลยด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็ถัดมาที่ ซี สาม ฮะเพิ่มเลเวล skill ธาตุขึ้นสามเลเวลแล้วก็ ซี สี่ เมื่อมีจำนวนศัตรูภายในพื้นที่ของตัว ulti หรือว่า skill ท่าไม่ตายก็จำนวนหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว buff ก็จะได้ไม่เหมือนกันเนาะซึ่งตรงนี้ตัวละครที่เข้าสู่ในสนามจะมีการเพิ่มฮะพลังป้องกันขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดที่สี่ตัวจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนาะแล้วก็ถัดไปที่ ซี ห้า ฮะจะเป็นการเพิ่ม skill ulti ขึ้นสามเลเวลแล้วก็ต่อไปสุดท้ายกันแล้วก็คือ ซี หก ฮะเมื่อมีโล่ของตัวละครที่อยู่ในการต่อสู้ในขณะนั้นนะฮะถูกแทนที่หรือว่าถูกทำลายก็ตามฮะตัวของ Kachina เนี่ยจะมีการสร้าง damage ธาตุหินวงกว้างแรงมากเลยฮะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของ Kachina ด้วยซึ่งเอฟเฟกต์นี้เกิดได้ค่อนข้างบ่อยนะฮะหนึ่งครั้งในทุกห้าเวทีเท่ากับว่าเราเล่นไปฮะมีการสร้างโล่ใหม่มีการเก็บตัวของโล่ผลึกมาก็ทุกๆหนึ่งครั้งห้าวินาทีก็จะมีการระเบิดฮะเป็นธาตุหินวงกว้างช่วยเติม damage ได้ค่อนข้างดีใครที่เป็นสายสำรวจผมมองว่าแค่หนึ่งตัวก็ใช้งานได้ดีมากๆแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวของ Kachina มา buff เนาะตัวของยืนสนามที่เล่นเป็นตัวของป้องกันเหมือนกันตัวของ ซี สี่ ก็ถือว่าน่าสนใจฮะหรือว่าใครเนี่ยอยากจะเอาเติม damage ไปเลยเป็น ซี หก ก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกันแต่ภาพรวมฮะใครที่ใช้เล่นเป็นตัวละคร support นู่นนั่นเล่นสำรวจ map เป็นหลักเนี่ยผมมองว่าแค่สัก ซี หนึ่ง ซี สอง ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปผมพามาดูกันที่จุดเด่นตำแหน่งแล้วก็แนวทางการจัดทีมของตัวน้อง Kachina กันเริ่มดูกันที่จุดเด่นแล้วก็ตำแหน่งก่อนเลยแน่นอนฮะตัวละครตัวนี้ผมมองว่าสามารถเล่นเป็นตัวละคร damage หลักรวมถึง sup ดีเวทธาตุหินได้เหมือนกันเพราะว่าตัวของน้องใน skill สามารถทิ้งเอาไว้นอกสนามได้แล้วก็สับตัวออกเล่นตัวละคร damage หลักก็ได้หรือว่าเราจะได้เป็น main damage ไปเลยเอาตัวของ Kachina เนี่ยขี่ลูกข่างแล้วก็โจมตีเองเลยผมคิดว่าสามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวนี้เน้นทำ damage จากสเกลค่าพลังป้องกันเป็นหลักด้วย และก็ตัวของลูกข่างเนี่ยผมว่าใช้งานได้ดีมากฮะเราสามารถใช้ลูกข่างเนี่ยในการเดิน map ได้ ปีนเขาได้ขุดแร่ได้แล้วก็สามารถตีมอนได้เหมือนกัน ก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องมาก แถมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นเป็น sup ก็ได้ damage ก็ได้ แนวทางการเล่นฮะค่อนข้างเล่นง่ายอยู่แล้ว รวมไปถึงฮะสามารถสำรวจโลกได้ค่อนข้างดี มีพรสวรรค์ที่เอาไว้ใช้กับเมืองนัดแล่นค่อนข้างเยอะค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะฮะแล้วก็ถัดมาเรามาพูดถึงแนวทางการจัดทีมเหมือนกันเนื่องจากตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครธาตุหิน แล้วก็ไม่ได้มี buff อะไรเป็นพิเศษด้วย เพราะฉะนั้นฮะเราจึงเล่นกับเฉพาะทีมหิน sup ทีมหินเองเป็นหลักเนาะเล่นกับตัวของจงลีก็ได้เล่นกับตัวของชิโอริก็ได้ เพราะว่าตัวของรถไถเนี่ยหรือว่าตัวของลูกข่างเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างธาตุหิน เล่นคู่ชิโอริก็สามารถเล่นได้ฮะหรือว่าใครจะเอาไปเล่น sup damage นอกสนาม ให้กับตัวละคร damage อย่างเช่นตัวของอิโต้ตัวของนาเวียก็สามารถทำได้ หรือว่าใครอยากเล่นตัวของ Kachina เป็น damage หลักนะฮะก็เล่นกับตัวของโกโรเอามา buff เล่นกับอัลเบโดชิโอริจงหลีแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาไป combo ฮะกับธาตุอื่นๆ ผมมองว่าก็สามารถเล่นได้ เพราะตัวของน้องเนี่ยกด skill ทิ้งไว้ในสนามกด ulti ทิ้งไว้แล้วก็สลับตัวออกฮะไปเล่นตัวละคร damage ธาตุอื่นๆ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปเราจะมาคุยถึงรูปแบบการเล่นและก็แนวทางการเล่นของตัวน้อง Kachina กันฮะก็จะได้ได้อยู่ที่ สอง แบบเนาะแบบแรกเลย เราจะเล่นตัวของน้องเนี่ยเป็นตัวละคร damage หลักฮะแล้วก็ใส่ตัวละครธาตุหินหรือว่าตัวละคร sup ของตัวน้องเนี่ยมาให้เรียบร้อยฮะทำการ set up อีก สาม ตัวละครให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำการกดใช้งาน skill ธาตุกดใช้งานท่าไม้ตายในการ buff ให้พร้อมฮะแล้วก็เอาตัวน้องเนี่ยขึ้นไปขี่บนตัวของรถไถ หรือว่าตัวของลูกข่างนะฮะแล้วก็ทำการโจมตีได้เลยสำหรับตรงนี้เล่นเป็นตัวของน้องเนี่ยเป็น damage หลักฮะโจมตีไปเรื่อยจนกว่า skill หรือว่าค่าวิญญาณตีของน้องจะหมดเนี่ยแล้วก็สลับตัวออกฮะแล้วก็วน combo ใหม่อะไรประมาณนี้เผื่อใครอยากเล่นน้องเป็นตัวของ damage หลักแล้วบอกก่อนว่าตัวของน้องเนี่ยตัวคูณแล้วก็เป็นตัวละครสี่ดาวด้วยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่ถือว่าพอเล่นได้ หรือว่าใครที่มีตัวของ Kachina ที่เป็น ซี หก แล้วเนี่ยอาจจะเอาตัวธาตุฮะสักตัวหนึ่งหรือว่าสองตัวเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในทีมไว้เก็บผลึกด้วยจะได้ระเบิดจากตัวของ ซี หก ด้วย อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะหรือต่อไปใครจะเล่นฮะตัวของน้อง Kachina เป็นตัวละคร support ทิ้งลูกข่างเอาไว้ในสนามก็ set up ไม่ยากฮะกด skill ธาตุ set up ลูกข่างเอาไว้และกดใช้งานท่าไม้ตายหลังจากนั้นสลับตัว Kachina ออกไปเล่นตัวละครอื่นๆฮะที่เรา set up ไว้เลย อย่างเช่นฮะเล่นกับทีมนาเวีย เราไป set up ตัวของเบนเน็ตเซียงหลิงและนาเวียมาอะไรแบบนี้ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ใส่ตัวของน้อง Kachina ไปเป็นตัวละครสุดท้ายเล่นเป็นสองทีมแบบนี้ ก็สามารถเล่นได้ หรือว่าใครจะเล่นเป็นทางด้านของชิโอริคู่กันเลยฮะกับตัวของ น้อง Kachina ก็ได้เล่นทิ้ง skill เอาไว้อีกสองตัวละครก็เป็นตัวละคร damage แบบนี้ผมก็คิดว่าสามารถเล่นได้เป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนอกสนามก็ได้ในสนามเองก็ได้แต่ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์เล่นน้อง Kachina เป็น sup เติม damage จะค่อนข้างเหมาะมากกว่าเนาะเรื่องของตัวคูณน้องเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรด้วยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้หรือว่าใครชอบฮะเอาน้องรถเข็นหรือว่าน้องรถไถเนี่ยไปเดิน map ก็ถือว่าเหมาะมากๆเหมือนกันนะฮะจะมีแนวทางการปั้นประมาณไหนกันบ้างเริ่มดูกันที่ตามภาพตรงนี้เลยในส่วนของหัวข้ออาวุธก่อนฮะอาวุธเนี่ยน้องสามารถใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายอันเหมือนกันหลักๆก็เอาเป็นค่าพลังป้องกันหรือว่าเป็นค่าครีหรือจะเป็นค่าพลังงานก็สามารถใช้งานได้อย่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นหอกคราฟของเมืองเนตแลนด์นะฮะซึ่งตรงนี้จะมีแจกฟรีจากกิจกรรมปัจจุบันด้วยเพื่อนเนี่ยไปเล่นเกมหน้าเว็บได้ก็จะได้หอกนี้มาแบบฟรีๆอยู่แล้วหนึ่งอันนะคือใช้เลยถ้าเกิดว่าเนี่ยสามารถขัดเกลาไปถึงขัดห้าได้นะฮะมันจะมีการเพิ่มตัวของพลังป้องกัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิเมื่อปล่อย skill ท่าตัวของน้องเนี่ยก็ใช้งานตามเงื่อนไขตรงนี้ได้อยู่แล้วนะฮะแถมออฟรองเนี่ยเป็นพลังป้องกันค่อนข้างเยอะเลย ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสามารถใช้งานตัวของหอกอันนี้ได้เลยนะฮะและก็สำหรับใครฮะที่ไม่ได้ใช้ตัวของหอกคราฟเมื่อกี้นี้ก็จะมีหอกห้าดาวอันอื่นใช้งานได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครจะเอา damage ไปเลยก็เป็นหอกจากพวก cri เนาะอะไรก็ตามฮะที่ให้ค่า cri เยอะ cri rate cri damage สามารถใช้งานได้เลยอย่างเช่นไม้พายไซโน่ได้ค่า cri rate มาเยอะหรือว่าไปทางด้านของหอกโคม่าได้ค่า cri dam มาเยอะใครจะเอาไปทำ damage ก็สามารถใช้งานได้หรือว่าใครอยากใช้งานท่าไม่ตายได้บ่อยก็จะเป็นหอกจากพวกหอกสกายแบบนี้ก็ผมมองว่าพอใช้งานได้ที่เหลือเนี่ยอาจต้องไปหาหอกที่เป็นพลังป้องกันหรือก็คือใช้หอกทางด้านของหอกแจกฟรีเมื่อกี้นี้จะค่อนข้างเหมาะแล้วนะฮะหรือว่าใครจะเอาเป็นตัวละคร support เนาะ sup ไปเลยก็เน้นเป็นหอกฟาโบก็ได้ช่วยปั่นพลังงานให้กับตัวเองด้วยปั่นพลังงานทีมด้วยผมมองว่าฟาโบในตำแหน่ง support เนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีไม่แพ้กันเลยนะฮะหรือว่าใครเนี่ยอยากได้ค่า cri แต่ไม่มีหอกห้าดาวจะเป็นจากพวกหอก บี พี ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าพอใช้งานได้เหมือนกันนะฮะและก็ในส่วนหัวข้อต่อไปจะเป็นหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะฮะแนวทางการจัด artifact เนาะผมพามาดูกันที่เซตสี่ชิ้นกันเลยสี่ชิ้นตรงนี้ผมมองว่าสามารถใช้งานได้หมดแล้วแต่แนวทางการใช้งานของเพื่อนเลยฮะอย่างเซต buff ตรงนี้จะเป็นเซต buff อันใหม่ถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ตัวของ Kachina เนาะเอาไปลงทีมที่มีตัวละคร damage หลักเป็น damage ธาตุฮะพวกธาตุไฟธาตุน้ำอะไรแบบนี้ก็ตามทำการผสมธาตุแล้วก็ตกเป็นของผลึกไปแล้วมันจะมีการ buff ธาตุที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นฮะตกมาเป็นผลึกไฟเราก็จะมีการ buff เนาะโบนัสเสียหายธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินด้วยซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวของ Kachina เนี่ยสามารถใช้เข้าสถานะพอมีราตรีได้อยู่แล้วถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยมันจะได้แค่ สิบสอง แต่ว่า Kachina เนี่ยเข้าได้อยู่แล้วฮะก็ได้ ยี่สิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย ใครจะเล่นฮะเป็น Kachina สายบงสาย buff เอา buff damage ธาตุที่ผสมอะไรแบบนี้ สี่ชิ้นนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะ หรือว่าใครไม่ซีเรียสกะเล่นง่ายเอาเสริม damage พอก็เป็นเซตสี่หินอันเก่านะฮะ หรือว่าจะเป็นทางด้านของสี่ Golden Tube เอา damage นอกสนามไปเลย อันนี้ก็สามารถทำได้ หรือว่าใครอยากจะเอาตัวของน้อง Kachina ยืนสนามเอง ขี่ลูกข่างเอง เอาเป็น damage หลักไปเลย ก็จะเป็นเซตที่ให้ค่า crit สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าตัวของ Kachina เนี่ยต้องยืนสนามเอง จึงจะได้ buff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ยืนเราจะไม่ได้ก็เชียร์ว่าใช้เซตอื่นจะค่อนข้างง่ายกว่าฮะ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครเอาเล่นง่ายไปสี่หินกับสี่ Golden Tube ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาเป็น full buff ไปเลย ก็เป็นสี่เซต buff อันใหม่จะเหมาะมากกว่านะฮะ แล้วก็เซตยำสามารถยำได้แล้วแต่เลยฮะ สองป้องกัน สองพลังงาน ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ Artifact of Luck นะฮะ ช่องนาฬิกาผมเชียร์ว่าใส่เป็นค่าพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์หรือว่าค่า อี อาร์ เพราะว่า อี อาร์ เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ฮะ ถ้าเกิดว่าเราขาดพลังงานใส่เป็นค่าพลังงาน ถ้าค่าพลังงานเราบิวมาพอแล้วก็ใส่เป็นค่าพลังป้องกันไปเลย แล้วก็ช่องถ้วยเนี่ยใช้เป็นค่าของโบนัสเสียหายธาตุหินเนาะ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้ไม่มีมันเกลือก็ใช้งานเป็นค่าพลังป้องกันได้ฮะ ช่องสุดท้ายผมเชียร์ว่าใส่เป็นค่า cri เลยฮะ ขาด cri rate ใส่ cri rate ขาด cri dam ก็ใส่ cri dam ไปเลย แล้วก็ค่าสถานรองผมเชียร์ว่า balance cri ก่อนเลยฮะ balance cri rate cri damage ให้ได้ทำค่าพลังงานให้บน ulti ให้ได้เพียงพอ แล้วที่เหลือเนี่ยเราค่อยไปจ่ายลงค่าพลังป้องกันให้หมดเลย จึงจะค่อนข้างคุ้มและก็โอเคดีที่สุดนะฮะ คร่าวๆการปั้นตัวของ Kachina ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็ปั้นได้หลากหลายรูปแบบฮะ เพื่อนๆเนี่ยปั้นยังไงเตรียมแบบไหนไว้หรือว่ามีอะไรอยากจะมาแชร์แนะนำกันก็คอมเมนต์แนะนำกันได้เหมือนกันนะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ตัวของน้อง Kachina หรือว่าน้องรถไถทั้งหมดเลยในคลิปนี้เรียกได้ว่าตัวของน้องเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเล่นมากเพราะว่าสามารถใช้ฮะในการเคลื่อนที่ได้ขุดแร่ก็ได้ปีนกำแพงก็ได้แถมมีเอฟเฟกต์พรสวรรค์เนาะที่หาของหายากของเมืองแนทแลนด์ก็ทำได้ฮะแล้วก็มี puzzle mechanic ต่างๆของเมืองแนทแลนด์ด้วยแถมที่สำคัญฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสี่ดาวแจกฟรีแค่เล่นเนื้อเรื่องครบเล่นเนื้อเรื่องจบเนี่ยเราได้แน่ๆทุกคนฮะคนละหนึ่งตัวละครเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยจะมีตัวของ Kachina อยู่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าใครที่รอตัวของน้องโลลิรอน้อง Kachina อยู่นะฮะปั้นหรือเปล่าปั้นแบบไหนกันมาคอมมงคอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ล่างคลิปนี้เลยสุดท้ายนะฮะต้องขอฝากสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราเอาไว้ด้วยนะฮะ Easy Card ร้านเติมเกมปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนมีระบบผ่าน ยู ไอ ดี ด้วยนะฮะรวมไปถึงมีหลากหลายเกมเลย Genshin ก็มี ซาเดลเซนเลดหรือว่าเกมอื่นๆมากกว่าสองร้อยเกมมีหมดเลยนะฮะก็ไปดูไปชมได้เลยที่ Easy Card เนาะหรือว่าใครตามหารหัสดองโรอยู่นะฮะไว้สุ่มกาชาประมาณเพชรเยอะๆก็มีร้านปกิจรีโลแนะนำเหมือนกันฮะแล้วก็มีรับประกัน ไอ ดี ด้วยในส่วนของปกิจรีโลเนาะรายละเอียดทั้งหมดนะฮะทั้งสองร้านก็อยู่ที่ทางด้านล่างคำอธิบายคลิปนี้แล้วนะฮะฝากเอาไปด้วย ก่อนไปก็ใครชอบเนาะฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย